อัพลง YouTube ถ่ายคลิปแล้วอัพเดี๋ยวอัพลง
ไหนพง
YouTube ให้
ไหนนะลองดูนะ
ลอง เนี่ยไอ้เหี้ยโคตรหาเท่จัด <laughs> ดูดูครับดูครับโอ้โหอย่างเท่นะป่าฮอตเรา เอ้ย
อุ้ย
ยิงใหม่ยิงใหม่พี่ป่าฮอตป่าฮอตยิงใหม่ ดูนะเอ้ยนี่มีดสับเป็นลูกกระสุนออกอะดู มีดควงเลย มีดควงเดี๋ยวลูกกระสุนออกอะเฮ้ย เย็ดเด้มีดควงเดี๋ยวลูกกระสุนออกนี่พกอะไรครับแนะนำหนะครับแนะนำนะพกอะไรครับ
มันคือพกคริสเวกเตอร์นะฮะ SPD
เย็ด
ดับเดย์ครับ
เด็ดเดฟิตเดี๋ยวได้พิตตี้สาวสวยหมวยอึมมาแล้ว <laughs> ยิงให้ดูนะยิงให้ดูครับเป็นยังไงอะ
เดี๋ยวนึงนะครับมันอยู่ไม่นิ่งว่ะเฮ้ยยิงไม่โดนเฮ้ย ไม่โดน
เออ ใครจะทำอะไรผัวจ๋ากู <laughs> ยิงนี่ยิงโชว์ยิงโชว์ท่านผู้ชมดิ
เฮ้ยมันโอ้ยโอ้ยออกข้างนอกแล้ว
ปืนไม่แม่นใช่ไหมพี่ ไปเลย
ไม่แม่นอะทำไงดี
เอ้ย
เออโดนแล้ว
เดือดแล้ว
โดนแล้ว
บอกความสามารถของพกนี้มาหนึ่งข้อครับ
ไกลๆ มันไม่มีความสามารถนะมันยิงแล้วมันเป้าบานมาก
อ๋อยิงเป้าบานมาก
จะยิง
นะลองยิงซองให้ใหม่เดี๋ยวพี่ฮอต ดูซองยิงก็เห็นมีด ยิงใหม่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 หาดิ
เอ้ยเอ้ยเหี้ยเหี้ยเฮ้ย
เฮ้ยพี่ฮอตเอาซองโคธรรมดายิงก็ได้เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนี่เนี่ยกำลังถ่ายคลิปอยู่เนี่ย นี่ซองควงธรรมดามันก็ยิงมันก็ควงเหมือนกันควงมันกลมๆอ่ะ ควงเอ้ย ดู เอ้ย เห็นนิดเดียวอ่ะยิงใหม่ยิงใหม่ดิยิงใหม่ลูกเฮ้ยคราวนี้มันควง
มันใส่กระสุนด้วย
เร็วอ่ะพี่มันควงแบบมันควงไม่เห็นมีดเอาใหม่ดิ เนี่ยเดี๋ยวดู เนี่ยดูเห็นไหมสองจังหวะ
เล่นกันสอง
มาโครุ่นไหนเนี่ย เดี๋ยวฆ่าตัวตายเอาปืนให้ เอ้ยทิ้งปืนมาให้แล้ว นี่เอาปืนไปเอาปืนเอาปืนไป
เอามาแล้ว
เอาปืนไปเอาอันนี้ไปลูกกระสุนเยอะกว่า ยิงให้ดูดิ
เล่นกันสองคนสนุกมากไหม
นี่ไง นี่ไงนี่ดู แม่งควงนี่แต่ลูกกระสุนออกดู เดี๋ยวเรามาดูใน YouTube กันเดี๋ยวแชร์ ไอ้เหี้ยเอ้ยจะยิงใครจะยิงผัวหนู ดูสวิตตี้ดูสวิตตี้เรา
เอาติดไม่ติด
ผู้หญิงคนเดียวที่ยังเหลือรอดเอ้ยไม่ใช่สวิตตี้ขอเสียงหน่อยจ้าสวิตตี้บอกกูไม่ได้อยู่ในท้องเย็ดเด้ โอ้โห หนูเกือบโดนฟัน เอาดิยิงยิงงี้ ไอ้ห่ามึงเอ้ยลองยิงดิยิงใหม่ดิอ่ะอีกตาเดียวอีกตาเดียวอีกตาเดียว เดี๋ยวตัดคลิปเดี๋ยวอัพลง YouTube ให้เลย เนี่ยเดี๋ยวดูแม่งมันควงอ่ะมัน ปืนมันควงอ่ะพี่เฮ้ยมีดมันควงอ่ะแต่ลูกกระสุนมัน
มันเป็นรถเฮ้ยนี่มัน
แบบมีดมันควงเดี๋ยวลูกกระสุน
เฮ้ยมีหัวเราะด้วย
เท่เท่ มีดมันควงเดี๋ยวลูกกระสุนมันไม่ออกอ่ะ เนี่ยเอาปืนนี้ไปดิเอา Zombie Slayer ไปยิงดิ ถ้า Zombie Slayer อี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  อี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 จ๋า คิคิคุมิคุมิคิอีไตอีไต อีไตพ่อง โอเค
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
มันหมดได้ไง
เฮ้ยปืน
เฮ้ยกูหมดโอ้มาปืนซอง
เดี๋ยวฆ่าตัวตายเอาปืนแน่ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวอีกตายอีกตายเดียวอีกตายเดียว เดี๋ยวคนดูคลิปบอกว่าอะไรวะพากูมาดูเหี้ยอะไรเนี่ย <laughs> มาดูอีไต
อย่าเอาชื่อกูเข้านะกูโดนแบน
<laughs> ไม่มีใครแบนหรอกโอ้โหโอ้จะสับโหด เอาไปเอาไปเอาไปไปไปนี่ปืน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 อยู่นี่
มันทิ้งช้า
มาโครุ่นอะไรเนี่ย <laughs> เฮ้ยมันจะไม่บอกรุ่นมาโคนะอยากรู้ก็เดี๋ยวจะทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะ ดูเยี่ยแม่ง
คาเซอร์ไซเนฟคาเซอร์ในแอดเดอร์2013นะครับ
เฮ้ย เด็ดเด้เดี๋ยวสับแม่งดูมันเหี้ยมันควงเห็นมีดอ่ะมีดมันควงอ่ะแต่แม่งลูกกระสุนออกคนตีชิบหาย ไอ้เหี้ยโคตรเท่ไอ้เหี้ยแบบมีดควงเดี๋ยวลูกกระสุนออก ไอ้เหี้ยมันเอ้ยไอ้เหี้ยโอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย ถามจริงลูกมันออกอะเนี่ยมันออกนะแต่มีดมันควงเหี้ยแล้วเราไปดูใน YouTube เอา ลองอ่ะเราเอาปืนนี่ไปเลยลูกซองควงธรรมดาไปสับดิ ลองนี่ ซองควงธรรมดาก็เป็นนะ แต่มันเป็นน้อยกว่า โอเคเดี๋ยวก็ขอ
เป็นยังไงมันจะยิงใช่ไหม
ว่ามันยิงแต่มัน
มันยิงนะขึ้นไหม
ขึ้นอยู่มันขึ้นเด้งมาโครปกติ มันก็เด้งเหมือนมาโครปกติอะ
แสดงว่าก็เด้งอยู่
ทำไรเนี่ยมายิงไก่
ยิงไก่ถ่ายคลิปด้วย โอเคก็ขอไปเพียงเท่านี้ฮะสวัสดีครับสวัสดีกันหน่อยครับ จักกูจักกูสวัสดีครับเย้เป็นไก่อะไก่สวิตตี้อะ <laughs> แต่ว่าของไก่โอ้สวิตตี้บอกไข่ไก่ ไข่ไก่โอเคก็บ่ายแจ้ไปละเจอคลิปหน้ามาโชว์ความกลิ่นเกรียนๆให้ดู